สู่ช่อง ASA ด้วยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายสุดธรรมดาลี้ภัยจากสงคราม แท้จริงแล้วคืออดีตทหารสุดโหด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ชานชาลาแห่งหนึ่งในอเมริกา จอห์นพร้อมกับปีเตอร์พี่ชายของเขากำลังเฝ้ารอการมาถึงของมารี และลูกชายที่กำลังเดินทางมาจากเดนมาร์ก หลังจากที่พลัดพรากจากกันมานานกว่า 7 ปี และทันทีที่รถไฟขบวนสุดท้ายเดินทางมาถึง จอห์นจึงรีบเดินเข้าไปต้อนรับมารีกับลูกชายวัย 7 ขวบ ที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลย นับตั้งแต่ที่เขากับพี่ชายลี้ภัยมาอยู่ที่นี่ จอห์นพาทั้งสองคนเดินมาพบกับปีเตอร์ และตัดสินใจแยกย้ายกันตรงนั้น เนื่องจากปีเตอร์มีเรื่องที่ต้องจัดการต่อ และสัญญาว่าจะรีบตามไปทันทีที่เสร็จธุระ หลังจากที่จูบทักทายกันจนหายคิดถึง จอห์นก็พาลูกกับเมียขึ้นมานั่งบนรถม้าที่เบาะฝั่งตรงข้าม มีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่กล่าวทักทายทั้งสามคนด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แต่จู่ๆการสนทนาของพวกเขากลับถูกขัดจังหวะโดยชายแปลกหน้าสองคน ที่อ้างว่าจริง ๆ แล้วที่นั่งบนรถม้าหนึ่งแถวเป็นของเขากับเพื่อนอีกคนที่มาด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันจะชัดเจนว่าชายสองคนนี้กำลังเอาเปรียบสามีภรรยาคู่นี้อยู่ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกอย่างบานปลาย ชายคนนี้และภรรยาจึงยอมลงจากรถทั้งๆที่ได้ทั้งคู่จ่ายเงินซื้อที่นั่งไปแล้ว ในระหว่างทางครับสองพ่อลูกได้พูดคุยกันเรื่องบ้านของพวกเขาที่เพิ่งสร้างเสร็จ ว่าที่นั่นเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากมาย แต่จู่ๆชายแปลกหน้าที่นั่งมาด้วย กลับทำลายบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ด้วยการยื่นเหล้าให้มารีดื่ม โดยอ้างว่ามันคือธรรมเนียมของเมืองนี้ จอห์นจึงแนะนำให้เธอแค่จิบๆก็พอ เพราะเขาไม่ต้องการให้บรรยากาศเกิดความตึงเครียด แต่หลังจากที่มารียอมดื่มจนสาแก่ใจพวกมันแล้ว หนึ่งในคนแปลกหน้ากลับพยายามที่จะร่วงเกินเธอจนกระทั่งจอห์นต้องรีบเตือนให้มันหยุดลวนลามเมียของเขาเดี๋ยวนี้ เมื่อคนแปลกหน้าได้ยินดังนั้นครับ จึงเริ่มเกิดความไม่พอใจและชักปืนออกมาขู่จอห์นหนึ่งในพวกมันจับตัวของมารีมาย่ำยี ในขณะที่อีกคนพร้อมจะยิงทันที ถ้าหากจอห์นที่จะต่อสู้ เมื่อจอห์นเริ่มหมดความอดทนครับ เขาจึงสั่งให้มารีกัดหูของมัน เพื่อที่เขาจะได้อาศัยจังหวะชุลมุนในการชักปืนสวนกลับไป แต่แทนที่จะได้เป็นฝ่ายคุมเกมครับ จอห์นกลับตัดสินใจผิดพลาดที่ส่งเคิร์สเทนลงไปเก็บปืน จนทำให้พวกมันสองคนสามารถจับตัวเขาเอาไว้ได้ ในตอนนี้จอห์นกลับมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งครับ เพราะนอกจากมารีจะถูกจับเป็นตัวประกัน พวกมันยังนับถอยหลังให้จอห์นกระโดดลงไปจากรถก่อนที่เขาจะลั่นไก แต่เมื่อเห็นว่าจอห์นไม่ยอมทำตามคำสั่งครับ หนึ่งในพวกมันจึงผลักจอห์นตกลงไปจากรถ และเหลือไว้เพียงมารีกับเคิร์สเทนให้อยู่รับชะตากรรมต่อไป จอห์นรีบสลัดความเจ็บปวดและวิ่งตามรถม้าไปช่วยครอบครัวอย่างไม่คิดชีวิต แต่ความมืดมิดกลับกลายเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวง ที่ทำให้เขาสะดุดล้มจนคลาดสายตาจากรถม้าคันนั้นไปตลอดทั้งคืน ครับ จอห์นใช้แรงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ค่อยๆ เคลื่อนที่ไปจนกระทั่งมาถึงบ้านร้างหลังหนึ่ง แต่เมื่อเห็นว่าข้างในไม่มีใครอาศัยอยู่ เขาจึงตัดสินใจวิ่งต่อไป จนได้มาพบกับภาพที่เขาไม่อยากเห็นที่สุดปรากฏอยู่เบื้องหน้า ภาพนั้นคือร่างอันไร้วิญญาณของเคิร์สเทนที่ได้ถูกพวกคนชั่วใช้ปืนสังหารไปอย่างเลือดเย็น นั่นจึงทำให้จอห์นรู้สึกเจ็บปวดจนเกินคำบรรยาย เพราะวันที่เขาเฝ้ารอมาตลอด 7 ปี ได้ถูกพวกเดรัจฉานพรากไปต่อหน้าต่อตา เมื่อจอห์นแบกร่างของเคิร์สเทนเดินลึกเข้ามาครับ เขายังพบศพของคนขับรถม้านอนตายเกลื่อนอยู่บนพื้น จอห์นจึงค่อยๆ วางร่างของเคิร์สเทนลงบนพื้น และหยิบปืนขึ้นมา เพราะเขาเชื่อว่าพวกมันทั้งสองคนน่าจะยังหนีไปไหนได้ไกล เมื่อจอห์นเริ่มมองเห็นความเคลื่อนไหวของหนึ่งในพวกมันครับ เขาจึงเหนี่ยวไกเข้าไปจัดการไอ้คนเลวที่ร่วมมือกันก่อเหตุจนตายไปหนึ่งศพ จากนั้นเขาจึงเดินตามไปจัดการเดรัจฉานอีกตัว ที่ยังไม่ทันสวมกางเกงด้วยซ้ำซึ่งทำให้รู้เลยว่าคนพวกนี้เลวระยำและไร้ความเป็นมนุษย์ขนาดไหน เมื่อชายคนนี้ถูกยิงจนบาดเจ็บจนหนีไปไหนไม่ได้ครับ เขาจึงพยายามร้องขอชีวิตกับจอห์นโดยอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเคิร์สเทน ส่วนมารีก็ยังไม่ตาย แต่ความโกรธแค้นมันครอบงำจนทำให้จอห์นไม่อยากฟังอะไรนอกจากการเดินเข้าไป และสาดกระสุนทั้งหมดในรังเพลิง ใส่ร่างของไอเดนมนุษย์คนนี้ หลังจากที่ฆ่าพวกคนชั่วจนครบทุกคน จอห์นจึงขี่ม้าเพื่อนำร่างอันไร้วิญญาณของครอบครัวกลับไปที่บ้าน จากนั้นเมื่อปีเตอร์เดินทางกลับมาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็เข้าใจได้ทันทีครับ ว่าเมื่อคืนนี้มันได้เกิดเรื่องร้ายกับครอบครัวน้องชายของตัวเอง ในอีกด้านหนึ่ง คนทั้งเมืองรู้สึกตื่นตระหนกตกใจ เมื่อมีคนพบศพของชายฉกรรจ์หลายคนถูกยิงตายอยู่ในป่านอกเมือง ซึ่งนอกจากศพเหล่านั้นจะเป็นประชากรของเมืองมีนี้แล้ว หนึ่งในนั้นยังมีน้องชายของผู้พันเดลดู ชายผู้น่ายำเกรงที่มีอำนาจเหนือกว่าผู้ใดในดินแดนแห่งนี้ เดลดูออกคำสั่งด้วยเสียงสั่นคลอ แต่เด็ดขาดว่าเขาจะให้เวลาเจ้าหน้าที่รัฐของที่นี่แค่2 ชั่วโมง ในการลากคอของฆาตกรที่ฆ่าน้องชายมาให้เขาแบบเป็นๆ แต่หากครบเวลาที่กำหนดแล้ว แต่ยังจับตัวคนร้ายมาไม่ได้ เขาก็จะทำการสังเวยประชาชนในเมืองนี้2 คน เพื่อเป็นการชดเชยให้แก่สองชีวิตที่เพิ่งเสียไปอย่างน่าอนาถ แต่แล้วช่วงเวลาที่ทุกคนหวาดผวาก็เดินทางมาถึง เพราะเวลา2 ชั่วโมงที่เดลาดูให้มาไม่เพียงพอ ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐของเมืองนี้ทำงานให้สำเร็จได้ ผลที่ตามมาคือพวกเขาจะต้องเลือกมาสองชีวิต เพื่อมาสังเวยให้แก่เดลาดูตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งหนึ่งในผู้โชคร้ายเหล่านั้น คือหญิงชราที่เป็นเจ้าของร้านรับซื้อหนังสัตว์ ที่ได้เป็นคนเสนอตัวเองไปตาย เนื่องจากเธอมองว่าตัวเองอยู่บนโลกนี้มานานเกินไปแล้ว หลังจากที่สั่งเสียหลานชายเสร็จ หญิงชราก็เดินไปมอบตัวกับเดลาดู ท่ามกลางสายตาของประชาชนทุกคนที่มาเป็นสักขีพยาน ส่วนผู้โชคร้ายอีกหนึ่งชีวิตที่ถูกเลือก คือชายที่พิการขาทั้งสองข้าง ที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในเมือง หลังจากที่สังหารชายพิการเสร็จ เดลาดูจึงเดินเข้าไปเหนี่ยวไกใส่หญิงชราต่อทันทีอย่างเลือดเย็น แต่แทนที่จะหยุดอยู่แค่นั้น เดลาดูยังสังหารเพิ่มอีกหนึ่งชีวิต ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลง เพราะเขายังรู้สึกว่าแค่นี้มันยังไม่เพียงพอต่อชีวิตของน้องชายของตัวเองที่เสียไป
เดลาดูพูดขึ้นมาต่อหน้าทุกๆ คนว่า ต่อไปนี้เขาจะเรียกเก็บค่าคุ้มครองจากเมืองแบล็กครีกเพิ่มเป็น2เท่าไปจนกว่าเจ้าหน้าที่รัฐของที่นี่จะจับตัวฆาตกรมาได้ นั่นจึงไปเพิ่มความกดดันให้กับนายกคีนกับนายอำเภอทันที เพราะเพียงลำพังแค่ค่าคุ้มครองตามยอดเดิม มันก็สูงมากพอเกินกว่าที่กำลังจะจ่ายไว้อยู่แล้ว ในช่วงเย็นของวันนั้นครับ ประชาชนทุกคนได้มาร่วมพิธีฝังศพให้แก่ผู้เสียชีวิต ทั้งจากการถูกฆาตกรรมและการสังเวยตัวเอง ส่วนที่ฝั่งของจอห์นครับ เขาก็กำลังฝังศพให้กับครอบครัวของเขาเช่นกัน ซึ่งตัวของจอห์นเองเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เขาเพิ่งฆ่าไป คือน้องชายแท้ๆของผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดในดินแดนแห่งนี้ หลังจากที่พิธีฝังศพเสร็จสิ้น เดลาดูก็ได้เดินเข้ามาสัญญากับราชินีแดดลินว่า เขาจะจับตัวของฆาตกรมาลงโทษให้ได้ ซึ่งราชินีคนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ เพราะครอบครัวของเธอถูกฆาตกรรมจากชาวอินเดียนแดงเมื่อครั้งในอดีต แถมเธอยังถูกพวกมันตัดลิ้นออกไปจนเป็นใบ้ เพราะรำคาญเสียงร้องไห้ของเธอในตอนนั้น ในเช้าวันต่อมาครับ หลังจากที่มีคนพบจอห์นกับปีเตอร์ปรากฏตัวขึ้นในเมือง พวกเขาก็รีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับนายอำเภอซับ ปีเตอร์ได้เดินเข้าไปในร้านขายอาวุธ เพื่อนำหนังสัตว์มาขาย แต่ในนั้นกลับมีเพียงหลานชายของหญิงชราที่เพิ่งสังเวยชีวิตไปอยู่ให้บริการกับปีเตอร์ ด้วยสีหน้าที่โศกเศร้าอย่างชัดเจน เด็กหนุ่มคนนี้พยายามโน้มน้าวให้ปีเตอร์กับจอห์นช่วยไปจัดการผู้พันเดลาดูให้ที เพราะคนในเมืองนี้ไม่มีใครใช้อาวุธได้เก่งเท่าทั้งสองคนอีกแล้ว แต่ปีเตอร์ก็ปฏิเสธไปว่า เขากับจอห์นกำลังจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น และอีกอย่างเขาก็ได้เรียนรู้มาจากการเป็นทหารว่า จงอย่าหาเรื่องถ้าดูว่าตัวเองจะต้องแพ้แน่ๆ ในอีกด้านหนึ่งครับ จอห์นได้เดินเข้าไปพบกับนายกคีน เพื่อนำโฉนดที่ดินของตัวเองมาขาย แต่ราคาที่ได้กลับต่ำกว่าตอนที่เขาซื้อมาเมื่อ 6 ปีก่อนถึงครึ่งหนึ่ง เนื่องจากนายกคีนอ้างว่าผู้คนในเมืองนี้ต่างพากันอพยพไปอยู่ที่อื่น หลังจากที่เดลาดูเพิ่มค่าคุ้มครองขึ้นเป็น2เท่า หลังจากที่จอห์นได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากนายกคีน เขาก็เข้าใจได้ทันทีครับ ว่าหนึ่งในคนที่เขาพึงฆ่าไป คือน้องชายหัวแก้วหัวแหวนของเดลาดู ดังนั้นเขาจึงยอมขายที่ดินของตัวเองในราคาขาดทุน เพราะเชื่อว่าขืนอยู่ที่นี่ต่อไป ชีวิตของเขากับพี่ชายจะต้องไม่ปลอดภัยแน่นอน เมื่อได้รับเงินมาแล้ว นายกคีนถึงแนะนำให้จอห์นซ่อนมันไว้ในรองเท้าของเขา เพราะผู้คนในเมืองนี้ต่างหิวกระหาย และพร้อมจะลุกขึ้นมาเป็นโจรได้ตลอดเวลา แต่เมื่อจอห์นเสร็จธุระและกำลังจะเดินทางกลับ จู่ๆกับมีคนของนายอำเภอหลายคนถือปืนแล้วค่อยๆเดินเข้ามาเพื่อหวังจะจับตัวของจอห์นเอาไว้ในทุกๆทิศทาง จอห์นเมื่อเห็นดังนั้นครับ จึงรีบควบม้าเพื่อหวังจะหลบหนี แต่เขากลับถูกหยุดไว้ได้โดยนายอำเภอที่ใช้ปืนยิงม้าของเขาจนมันวิ่งไปไหนต่อไม่ได้ ขณะเดียวกันหน้าฐานที่ตั้งของเดลาดู เขาและเจ้าหญิงแดดลินกำลังพูดคุยกับคนของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ ถึงความคืบหน้าเรื่องการกว้านการซื้อที่ดินทั้งหมดในเมืองแบล็กครีกในราคาถูก กล่าวคือ มีการค้นพบบ่อน้ำมันขนาดใหญ่ในดินแดนของเมืองแบล็กครีกแห่งนี้ ดังนั้นบริษัทน้ำมันจึงแอบทำสัญญาอย่างไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกับเดลาดู เพื่อให้เขาใช้อำนาจมืดในการกดดันให้ประชาชนที่นี่ ยอมขายที่ดินทั้งหมดให้แก่เขาในราคาถูกนั่นเอง ในช่วงเย็นของวันนั้นครับ นายกคีนได้เดินทางมาที่ทำการของเดลาดูเพื่อทำธุระบางอย่าง แต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน เขาจำได้ว่ามีเงินซ่อนไว้ในรองเท้าของจอห์น
เขาจึงรีบถอนมันออกมา และฉวยโอกาสยึดเอาเงินนั้นไว้กับตัว ขณะเดียวกัน ปีเตอร์ที่ถูกขังไว้ในคุก ก็ได้พยายามพูดจายุยูให้รองนายอำเภอโกรธ และอาศัยจังหวะนั้นในการทำร้ายร่างกาย เพื่อขโมยกุญแจและแอบหลบหนีไป พอตกกลางคืน เดราดูที่เพิ่งมีความสัมพันธ์ต้องห้ามกับเจ้าหญิงเสร็จ เขาก็เริ่มสาธยายว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ภารกิจของที่นี่จบลง เขาจะพาเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน ซึ่งถึงแม้ว่าคำพูดของเขาจะสวยหรูและแสนหวาน แต่ทั้งหมดนี้คือการใช้ความรุนแรงเพื่อขืนใจเธอ โดยสังเกตจากใบหน้าอีกฝั่งของเธอที่ฟกช้ำจนแทบดูไม่ได้ ที่ด้านนอกครับ ยามเฝ้าประตูคนหนึ่ง เริ่มสังเกตว่าเพื่อนของเขาอีกคนได้หายตัวไปอย่างปริศนา เขาจึงใช้ความระมัดระวังในการค่อยๆเดินสำรวจ ก่อนจะถูกปีเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่พุ่งออกมาจัดการอย่างรวดเร็ว เมื่อทางสะดวกครับ ปีเตอร์จึงรีบเข้าไปช่วยแก้มัดให้กับจอห์นและรีบพาเขาหนีไปจากที่นี่ แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่เจ้าหญิงแมดาลินไม่ยอมทำอะไรเลย ทั้งๆที่เธอเองก็มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ในระหว่างการหลบหนีครับ ปีเตอร์สังเกตว่าจอห์นน่าจะไปต่อไม่ไหว เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปแบกร่างของน้องชายขึ้นมา และพาเดินไปซ่อนตัวอยู่บริเวณโขดหินที่ลับตาคน ปีเตอร์ทิ้งปืนเอาไว้ให้จอห์นหนึ่งกระบอก เพื่อไว้ใช้ป้องกันตัว ก่อนที่เขาจะขี่ม้าหนีไปอีกทิศทางหนึ่ง เพื่อหลอกให้คนของเดราดูแยกกันไปคนละทาง ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ จอห์นค่อยๆฟื้นขึ้นมาในสภาพอิดโรย เขารีบคลานไปดื่มน้ำฝนในบ่อเพื่อดับกระหาย ก่อนจะสังเกตว่าคนของเดราดูกำลังผ่านทางมา แถมยังมีร่างอันไร้วิญญาณของปีเตอร์ ถูกผูกและลากไว้หลังขบวนม้าอย่างน่าอนาถ แต่เมื่อกลับมาถึงที่ทำการครับ พวกมันก็สังเกตว่าคนที่ไม่ได้ไปด้วยได้ถูกใครบางคนฆ่าตายเกลื่อนจะเต็มไปหมด เดราดูจึงเริ่มเดินสำรวจไปรอบๆ ก่อนจะเข้าใจว่าทั้งหมดนี้คือฝีมือของเจ้าหญิงแม่ดาลินที่ได้หลบหนีไปแล้วนั่นเอง ในตอนนี้ครับ ตัวของแม่ดาลินได้อยู่ที่ชานชารา และกำลังจะหลบหนีไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งในตอนแรกเธอรู้สึกโล่งใจที่ไม่มีใครติดตามมา แต่จู่ๆรถไฟขบวนนั้นกลับหยุดวิ่งอย่างไม่มีสาเหตุทำให้แม่ดาลินเริ่มใจคอไม่ดี จนต้องรีบเดินหนีไปหลบอยู่ด้านหลัง แต่สุดท้ายเมื่อเธอเปิดประตูเพื่อกะว่าจะหนีออกไป เธอกลับพบว่าที่ด้านนอกได้มีคนของเดราดูดักรอเธออยู่ก่อนแล้ว ขณะเดียวกัน จอห์นได้เดินโซเซมาที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เจ้าของบ้านกลับพยายามใช้ปืนยิงขับไล่ให้เขากลับไป เพราะกลัวว่าจอห์นกำลังจะนำความซวยมาให้เธอ แต่เมื่อเห็นว่าจอห์นเพียงแค่อยากจะดื่มน้ำในบ่อเพื่อดับกระหายเท่านั้น หญิงสาวคนนี้จึงเริ่มใจอ่อน และยอมให้เขาเข้ามานอนรักษาตัวอยู่ในบ้านของเธอได้ หญิงคนนี้บอกกับจอห์นว่า สามีของเธอถูกเดราดูฆ่าตาย และเธอก็กำลังจะพาลูกๆย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น ซึ่งถึงแม้ว่าเธอคนนี้จะชวนจอห์นหนีไปกับเธอด้วย แต่จอห์นกลับปฏิเสธ เพราะเขายังมีบางสิ่งที่ต้องจัดการต่อให้เสร็จ
ณที่ทำการเจ้าหญิงแมดเดลินได้ถูกพาตัวกลับมาส่งให้เดราดูตามเดิม เขาทำการตบสั่งสอนเธอไปหนึ่งที ก่อนที่เจ้าหญิงจะบ้วนน้ำลายกลับไปเพื่อหยามในความเป็นเดมนุษย์ของเขา เดราดูที่โดนแบบนั้นจึงรู้สึกว่าเขากับเธอคงอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกสมุนพาเธอไปสนองความใคร่ และจัดการสังหารเธอทันทีเมื่อเสร็จกันจะครบทุกคน ในคืนนั้นครับ จอห์นได้ย่องเข้าไปทักทายนายกคีนถึงในบ้าน เพื่อขอรองเท้าและเงินของเขาคืน จอห์นเคนถามจนได้รู้ความจริงว่า นายกคีนคือคนที่แอบทำงานให้กับเดลาดูมาโดยตลอด โดยการรับซื้อที่ดินของชาวบ้าน และนำโฉนดที่ดินไปมอบให้กับเดราดู ณที่ทำการ นายกคีนพยายามแก้ตัวครับว่า เขาเพียงแค่ต้องการรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ก็เท่านั้น แต่นั่นกลับยิ่งทำให้จอห์นรู้สึกโมโห เขาจึงตบหน้าสั่งสอนไปหนึ่งที ก่อนที่จอห์นจะสั่งให้นายกคีนลงไปนอนในโรงศพ และทำการปิดฝาโลง เพื่อทำการฝังเขาเอาไว้ในนั้นทั้งเป็น ต่อมาครับ จอห์นได้เดินทางมาปลุกเด็กหนุ่มที่อยู่ในร้านขายอาวุธ เพื่อขอซื้อปืนจำนวนหนึ่งไปต่อกรกับพวกมัน เด็กหนุ่มเมื่อรู้ดังนั้นครับ จึงเสนอตัวเองไปต่อสู้กับพวกมันด้วย แต่จอห์นก็รีบปฏิเสธไปอย่างไม่ลังเล เพราะเห็นว่าเขาคนนี้ยังเด็กเกินไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ จอห์นเริ่มประกาศสงครามด้วยการส่งศพของนายกคีนใส่โรม้ามาจอดหน้าที่ทำการ จากนั้นเขาจึงสั่งให้เด็กหนุ่มคนเมื่อวานเบี่ยงความสนใจของพวกมันเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้แอบเข้าไปจุดไฟเผาโรงนา และแอบมาซุ่มจัดการพวกมันอยู่ใต้ถุนของฝั่งตรงข้าม หลังจากที่สามารถจัดการพวกมันได้จำนวนหนึ่ง จอห์นจึงรีบเคลื่อนที่ต่อไปเพื่อไม่ถูกจับได้ ส่วนเด็กหนุ่มคนนั้นได้ปีนขึ้นไปซุ่มบนหลังคา ก่อนจะเหนี่ยวไกลปืนยิงใส่ชายคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ที่ด้านล่างพวกมัน คนหนึ่งพยายามใช้ปืนยิงสุ่มขึ้นไปบนหลังคา โดยหวังจะปลิดชีพเด็กหนุ่มที่ซุ่มอยู่ข้างบน แต่กระสุนเหล่านั้นกลับลั่นไปโดนขวดน้ำมันอย่างไม่ตั้งใจ จนทำให้น้ำมันค่อยๆ ไหลลงมาโดนบุหรี่ที่สูบอยู่ในปากของเขาอย่างพอดิบพอดี ในขณะที่ไฟค่อยๆ ลุกลาม จอห์นก็เริ่มสังเกตว่าเด็กหนุ่มที่อาสามาด้วยได้ถูกคมกระสุนของชายเมื่อสักครู่สังหารไปอย่างน่าเศร้า แถมเขายังพบว่าพวกมันอีกคนกำลังพาตัวของเจ้าหญิงหนีออกมา จอห์นจึงอาศัยจังหวะนี้ในการเหนี่ยวไกลเข้าไปใส่ชายคนนั้นได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามครับ เสียงปืนของจอห์นได้ทำให้คนของเดราดูอีกคนรู้ตำแหน่งพิกัดของเขา นั่นจะทำให้เขาถูกสาดกระสุนเข้าใส่ จนกระทั่งมีนัดหนึ่งที่ยิงโดนเข้าที่ขาของเขาเต็มๆ เมื่อเสียงปืนเงียบไปครับ เดราดูจึงเดินออกมาจากที่ทำการ และช่วยคนของเขาออกตามหาร่างของจอห์น แต่เมื่อชายคนนั้นเห็นปืนของจอห์นวางอยู่ เขาจึงกระหน่ำยิงเข้าไปโดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือกับดักที่จอห์นวางเอาไว้อย่างแนบเนียน เมื่อชายคนนี้ถูกจอห์นใช้มีดแทงเข้าตาอย่างจัง เขาก็รีบตะเกียกตะกายวิ่งหนีด้วยความเจ็บปวด จอห์นจึงค่อยๆติดตามไป แล้วใช้ปืนยิงใส่เขาเต็มๆ ก่อนจะเดินตามเข้าไปใช้มีดสังหารเพื่อปิดงานไปอีกหนึ่งศพ แต่จู่ๆกระสุนของเดราดูกลับพุ่งเจาะทะลุหัวไหล่ของจอห์นอย่างไม่ทันตั้งตัว ส่งผลให้จอห์นล้มลงไปนอนกับพื้นอย่างเจ็บปวด และเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้เลย นอกจากนอนรอความตายอยู่ตรงนั้น เดราดูค่อยๆ ถือปืนเดินเข้ามาหาจอห์นอย่างช้าๆ ก่อนจะเผยว่าที่ผ่านมาเขาคงประเมินความสามารถของจอห์นต่ำเกินไป แต่ในช่วงวินาทีที่เดราดูกำลังจะลั่นไก จู่ๆกลับมีกระสุนปืนจากเจ้าหญิงแมดาลินยิงเข้ามาใส่ที่ด้านหลังของเดราดูเต็มๆ เจ้าหญิงแมดาลินยิงซ้ำเข้าไปจนเขาคุกเข่าลงไปบนพื้น ก่อนจะปล่อยให้จอห์นช่วยสะสางความแค้นโดยการยิงเข้าไปที่ศีรษะของเดราดูเต็มๆในเวลาต่อมา นายอำเภอพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ ได้เดินทางมาที่สำนักงานของเดราดู และรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าจอห์นสามารถจัดการพวกมันทุกคนจนราบเป็นหน้ากลอง นายอำเภอกล่าวขอบคุณที่จอห์นช่วยกำจัดปีศาจของประชาชนออกไป ก่อนจะแสดงความเสียใจที่ไม่ได้ให้การสนับสนุนเขาเลยตลอดที่ผ่านมา ทว่าเมื่อนายอำเภอเห็นว่าเจ้าหญิงยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะเธอเองก็เป็นฝ่ายของเดราดูเช่นกัน แต่จอห์นก็ประกาศว่าเจ้าหญิงกำลังจะเดินทางหนีไปกับเขา และการตอบแทนที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ คือการที่นายอำเภอยอมปล่อยให้เขากับเธอเดินทางออกไปจากที่นี่โดยดี หลังจากที่นายอำเภอยอมแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็น จอห์นกับแม่ดาดินจึงเริ่มเดินทางอีกครั้ง เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าทั้งคู่กำลังจะไปที่ไหน แต่มั่นใจได้เลยว่าความสงบสุขกำลังจะกลับมาเยือนประชาชนชาวแบล็กร็อกอีกครั้งแน่นอน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา AMA ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ